ในเมื่อมันถึงวันลอยกระทงถูกไหมครับ ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปเล่น map Roblox ที่เป็น map ไทยกันเลยเซเว่นเหรออุ้ยผมเข้าไปดูดีกว่า ปิ้วโอ้โหเล็งไปข้างหน้าครับ เออเอาแล้วมายิงทำไมเนี่ยเดี๋ยวว้าวนี่คือแคมป์ผมเองนะครับ เยี่ยมเลยเยี่ยม อืมเอาดูดูการว่ายน้ำเอ้ยตัวอะไรอะหมูเด้งเหรอ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี่ผมในรายการ SveNQ นะครับผมและวันนี้เป็นวันลอยกระทงใช่ไหมครับวันนี้นะครับก่อนเราจะเริ่มคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะมาลอยกระทงออนไลน์กันเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาที่จะออกไปข้างนอกสักเท่าไหร่นะครับขอให้เราสร้างกระทงนะครับอ่าสร้างเลยครับชื่อสมรัก <laughs> เขาบอกให้เราระบุชื่อนะครับผมเอาเป็น อี คิว นะครับอ่ะ อี คิว พอนะครับคำอธิษฐานขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอ่าขอให้ช่อง SveNQ เอ้ยโอ้โหพิมพ์ผิดเติบโตไปเรื่อยๆอ่าแสน sub ไวๆ <laughs> อ่ะแต่ก็ไม่ใช่ว่าผมจะทำให้มันถึงแสน sub เลยนะครับก็ค่อยๆทำไปทีเล็กทีละน้อยนะครับผมตอนนี้นะครับผมทุกคนครับมีข่าวดีครับตอนนี้ช่อง SveNQ ได้ครบ หนึ่งพัน subscribe เรียบร้อยแล้วนะครับ อืมโคตรดีใจตอนนี้ครบ หนึ่งพัน แล้วนะครับทุกคนครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามกันมานะครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับไม่ว่าจะคนที่กด subscribe หรือคนที่ไม่ได้กด subscribe กดติดตามนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้ทุกคนเข้ามาดูช่องผมผมก็ดีใจแล้วนะครับในเมื่อมันจะถึงวันลอยกระทงถูกไหมครับผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปเล่น map Roblox ที่เป็น map ไทยกันเลยอ่ามาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้เราก็เลือกกระทงตอนนี้ก็เลือกกระทงใช่ไหมผมจะเอาเป็นกระทงแบบอันนี้แล้วกันอันนี้แล้วกันอ่าอันนี้อันนี้อันนี้ อ่าเราสร้างกระทงเลยครับแล้วก็ปล่อยเลยใช่ไหม ปล่อยไปเลยใครที่แบบไม่ค่อยสะดวกในการออกไปข้างนอกนะก็สามารถมาลอยกระทงในออนไลน์ได้นะครับทุกคนครับ map ที่เราจะมาเล่นในวันนี้ก็คือ map แม่สรวยนะครับผมซึ่งเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดเชียงรายนะครับผมซึ่งก็เป็น map ที่น่าเล่นนะครับเพราะว่ามันมีจุดพักร้อนแล้วก็ล่องแพก็เล่นน้ำด้วยนะครับผมได้ไปเข้าไปลองเล่นดูแล้วนะครับก็รู้สึกว่าโอเคนะบรรยากาศกราฟิกอะไรต่างๆโอเคเลยนะครับผมแล้วซึ่งเป็น map คนไทยเป็นคนสร้างเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าในตัวเกมมันจะเป็นยังไงนะครับผมไปไปดูกันเลยครับผมโอ้โหในตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็เหมือนที่แม่สรวยเลยนะ คล้ายๆเลยนะครับมีบรรยากาศแพมีบรรยากาศที่นั่งเล่นนะครับหรือจะเป็นคนเต้นนะตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวใช่ไหมเนี่ย ก็จะมี เอ บี ซี นะครับคอยเดินคอยเดินไปเดินมานะอ่าอุ้ยเซเว่นเหรออุ้ยผมเข้าไปดูดีกว่าเซเว่นโอ้โหแล้วเหมือนจัดเลย เซเว่น by Roblox มีอีมี เอ ที เอ็ม อ่ะ ตื้อดึงสวัสดีครับ สวัสดีพ่อหนุ่มอ่าสวัสดีครับผมอืมโหย ของกินเพียบทุกคนครับมีโค้กเป๊ปซี่น้ำแม่น้ำน้ำเปล่าเหรอน้ำแล้วก็ไอ้นี่เป็นนมนะครับนมแฟนต้าอุ้ยมีหมดนะครับมีหมดเลยสลมเปิงสลัมปี้สลมเปิงคืออะไรเซอร์ปี้นะครับมีครบทุกอย่างนะครับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีเบ็ดครับทุกคนครับตกปลาดีกว่าทุกคนครับมาตกปลาโอ้โหน้ำโคตรใสเลย น้ำตื้นอย่างนี้จะมีปลาให้ตกไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวอ๋อมีการเล็งเบ็ด ปิ้วโอ้โหเล็งไปข้างหน้าครับอือหือตกไป ไม่เห็นเหยื่อเลยเฮ้ย นั่นเหรอส้มๆนั่นคือเหยื่อแล้วนะ ตกอะ เอ้าอย่างนี้คือได้แล้วเหรออ๋อเนี่ยนะสองทับสิบนี่คือได้แล้วเหรออุ๊ตกได้ปลาสองตัวเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวนะ ตกใหม่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วใครล่องแพแล้วตกปลาไปไปด้วยวะนะเอาแล้วมันเอ้ยแล้วมันได้ด้วยนะ <laughs> เดี๋ยว ตกปลาอย่างนั้นก็ได้เหรอโอ้ผมคิดว่ามันไม่ได้นั่นน่ะ ลองใหม่ลองใหม่ ได้แล้วยิง โอ้โหถังขยะ <laughs> ได้ถังขยะดูคนครับนี่คืออะไรอ่ะ คืออะไรนี่ แล้วมีคนเต้นด้วยคืออะไรเนี่ยอันดับคนขายปลาได้เยอะที่สุดในแต่ละวันอ๋อ มีคนขายได้ถึงยี่สิบเอ็ดตัวนะครับรองมาก็คือสิบสามตัวนั่นเองนะครับผม นี่คืออะไรอ่ะ สวัสดีคุณสามารถนำปลามาขายให้ฉันได้นะนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ตกปลา <laughs> จะคุยจะคุยเอาปลาของเธอเนี่ยไปใส่ที่ถังสีแดงนะเพื่อขายอ๋อ ปลาใส่ตรงนี้เพื่อขายนะครับ อ๋อเราก็ได้ตังมานะครับแล้วตังเอาไปทำอะไรได้อะ เดี๋ยวนะ ตังเอาไปโอ้มีมันก็จะมีโอ้โหดูครับทุกคนครับมีถุงขยะเวลสองด้วยนะถังปลาเวลสองถุงขยะเวลสามนะครับถังปลาเวลสามมีมีจนถึงเวลห้าเลยนะครับทั้งถุงขยะแล้วก็ถังปลานะครับที่เอาเก็บปลานั่นเองนะครับโอ้โอ้โหมีไม้กวาดว่ะจักรยานเก้าร้อยโอ้โหแพงจังเลยล่ะเฮ้ยสกูตเตอร์ไฟฟ้าพันห้านะครับ <laughs> หุ่นยนต์ชามปลาโดรนโอ้โห มีโดรนด้วยเฮ้ยจอบขุดดินเหรอเอาไปทำอะไรอ่ะทำสวนอย่างเงี้ยเหรอเอาล่ะทุกคนครับน่าสนใจ ฮะ มีเต็นท์เอ้ยเดี๋ยวกางเต็นท์ได้เหรออย่าบอกนะว่ากางเต็นท์ได้อ่ะโอ้โหมีปั๊มน้ำมันเอสโซด้วยครับเติมน้ำมันหน่อยครับ มีคนอยู่ไหมเนี่ยทำไมเงียบจังเลยอ่ะไม่มีใครอยู่เลยเหรอ วีมาร์ท อ๋อวิ่งได้ครับเฮ้ยเรียกวิ่งเหมือนในเรื่องนารูโตะเลย อันนี้อะไรอ่ะ หยิบเหรอ อ๋อเดี๋ยวนะเก็บขยะเหรอเพื่อให้บ้านเมืองสะอาดเราต้องเก็บขยะอืมเก็บให้หมดเลยขยะไม่จำเป็นควรอยู่บนโลกใบนี้ใช้แล้วเก็บกันด้วยนะทุกคนครับเราต้องเก็บขยะให้หมดในเมืองนี้ เก็บ เก็บเลยเก็บอืมอืมเก็บให้หมดโอ้แล้วขยะคือเต็มเพียบเลย อ๋อขยะเต็มแล้วเหรออ๋อต้องไปทิ้งแล้วครับ ทิ้งตรงไหนอะ เดี๋ยวนะ ทิ้งตรงไหนที่จะได้ตังค์นะครับโอ้เจ๊ฝีหมูกระทะหมูหมูสำเนียงเหนือไปเจ๊ฝีหมูกระทะครับนะผมต้องมาลองชิมสักครั้งหนึ่งแล้วว่ามันจะลำขนาดไหนนะครับอืมลำแปลว่าอร่อยนั่นเองนะครับภาษาเหนือ เฮาเป็นคนเมืองเฮาต้องอู้กำเมืองเฮามาอยู่เจียงไฮ้เฮาต้องอู้กำเมืองนะครับอ่าเดี๋ยวพูดไทยดีกว่าเดี๋ยวทุกคนฟังไม่ออก <laughs> เมื่อกี้ผมพูดประมาณว่าแบบเรามาอยู่เชียงรายอ่ะเราต้องพูดภาษาเหนือนะครับอ่าประมาณนี้นะครับผม ไปเลยไปเลย เฮ้ยมีชายสี่ด้วยโอ้โหชายสี่มีเกี๊ยวนะครับ บะหมี่ยี่ห้อนี้ อร่อยนะครับผมเคยกินบ่อยๆอยู่นะครับลุงลุงครับผมอยากทิ้งขยะครับทิ้งตรงไหนอ่ะเออคุณต้องการเงินไหมนางสามารถช่วยฉันทำความสะอาดเมืองนี้ได้นะเอานำขยะมาให้ฉันแล้วก็ฉันจะขายให้นายอ่ะนะ อ๋อขายให้กับเราลุงเขาจะขายให้กับเรานะครับพอคุณได้รับขยะแล้วอ่ะเราก็ใส่ลงตาชั่งนะเพื่อวัดน้ำหนักอ๋อตรงนี้เหรอลุง ตรงเนี้ยนะ อ๋อขอบคุณมากเลยไอ้หนุ่มเราช่วยลดโลกร้อนไปด้วยกันนะนะผมไปเก็บขยะก่อนดีกว่านะงั้นน่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะคุณต้องการเข้าร่วมการแข่งขันรถซิ่งไหมรถซิ่งเหรออ่ะมามามารถซิ่งคืออะไรอ่ะ รถซิ่ง แล้วเอาแล้วมายิงทำไมเนี่ยเดี๋ยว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 เอ้ยเดี๋ยวสิโอ้โหเฮ้ยอย่ายิงเดี๋ยวเองเจอเดี๋ยวเองเจอเดี๋ยวเองเจอเลยเดี๋ยวเองเจอเลยเอาปืนมายิงใช่ไหมเอาปืนจากไหนอ่ะเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหอ๋อตรงนู้นเหรอปืนลุงครับผมขอปืนหน่อยลุง ได้เลยหลานเอาไปเลย ยิงเมื่อกี้ ยิงใครเมื่อกี้อืมยิงหลบได้เหรอ อืมหลบไม่ได้หรอกนี่เลเบอร์ทิกอืมหลบเหรอยังยังไงยังไงต่ออืมยิงยิงเลยสงครามเองเปิดสงครามก่อนนะอันนี้คืออะไรอ่ะ ไปเลยเหรอ เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้อะไรเนี่ยเดี๋ยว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  เอาเอาแล้วผมต้องไปยังไงเนี่ย เอาอ๋อขับอย่างนี้อ่ะครับไปแล้วครับทุกคนครับ ขับจักรยานแว้นๆไป แล้วเมื่อกี้ก็ยิงตามมา <laughs> ก็ยิงตามติดเลย ปั่นจักรยาน ปั่นปั่นจักรยานไป โห โหบรรยากาศกราฟิกดีครับไปต่อครับอืมขับซิกแซกอือไปไปไปยาวไป อือไปครับฟิวโหขับชนหรือเปล่าตอนนี้นึกถึงตอนที่เราขับจักรยานใหม่ๆนะครับตอนเด็กๆนะผมคิดว่าทุกคนเป็นกันนะครับตอนขับจักรยานนะนะช่วงแรกเราก็จะขับประมาณสามล้อถูกไหมครับต่อสองล้อข้างๆเอ้ยสี่ล้อสิต่อสองล้อข้างๆอ่านะครับผมแล้วก็ขับไปอะไรอย่างเงี้ยพอโตมาเราก็เริ่มแบบขับเป็นเปลี่ยนเป็นสองล้อนะครับผมยังจำประสบการณ์ผมได้อยู่นะตอนที่ผมขับจักรยานครั้งแรกนะครับโอ้โหขับล่าสุดนี่คือแบบขับดีมากเลยครับผมขับไปที่ทุ่งนา ทุกคนครับผมขับที่ทุ่งนาคือด้วยความที่มันเป็นวัยแบบกำลังเด็กกำลังห้าวๆไงแบบขับสองล้อเป็นครั้งแรกครับก็เลยห้าวพอห้าวเสร็จปุ๊บเนี่ยขับขับไปขับมาผมตกคลอง <laughs> ขับขับตกคลองแบบขับตกคลองหน้าบ้านเลยนะครับ อ่าผ่านแล้วครับเรียบร้อยโอ้โห แล้วมีคนเล่นแค่คนเดียวคือผมนะครับ <laughs> แล้วคนมีในในเซิร์ฟมีแค่แบบไม่กี่คนเองอ่ะไม่ถึงสิบคนเองอ่ะแต่แหมเขาสนุกนะอ่าประมาณนี้ winner ครับโอ้แล้วก็ได้ตังค์มาด้วยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนทำอะไรอ่ะเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยอืม ทำไมไม่ติดอย่างนั้นน่ะทำไมทำไมน้าติดอย่างนั้นน่ะเอาตกปลาดีกว่าแล้วเพื่อนเออเดี๋ยวช่วยเพื่อนเดี๋ยวขอตกปลาแป๊บนึง ตกปลาก่อนตกปลาก่อนอ่าเดี๋ยวช่วยนะอ่าโอเคนะ <laughs> คือผมก็ไม่รู้จะช่วยเขายังไงอ่ะ <laughs> เขาติดอย่างนั้นน่ะเฮ้ยแพ้แพ้ชนแพ้ชนแพ้ชนเออ นั่นไงได้ขยะ ได้ขยะซะงั้นรอบนี้ผมขอดีๆเลย เออนายแหละมันต้องแบบนี้สิ ขอแบบปลาทองปลาแบบยักษ์ยักษ์ยักษ์ใหญ่มีใครใหญ่มากกว่านี้ตกปุ๊บ ได้ปลาหนึ่งตัวครับอาจจะตื่นเต้นขนาดนี้ คน get to legion ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งแอดเอียดอุ๊เอา เอาไม่ได้ปลา โตกดช้าเกินไปนะครับปลาไม่กินเบ็ดเลยเอาใหม่สิเอาใหม่สิคนเราต้องมีการพลาดกันบ้างนะ SveNQ นะตาม กินเถอะปลาปุ๊บอือหือได้ตัวแล้วครับอืมเหมือนปลาหมอคางดำเลยนะทุกคนครับคล้ายๆนะทุกคนว่าคล้ายไหมผมว่าคล้ายนะ สวิงไปชุบอืมยังไงก็ได้สวิงอย่างเงี้ยผมนี่ประสบการณ์สิบปีอะตกปลาหรือไม่ขับรถ <laughs> อะไรอะไรเนี่ยเราได้ขยะมาเนี่ยนะผมต้องหาที่ตกปลาใหม่นะครับไม่งั้นเนี่ยตรงนี้น่าจะไม่ได้ครับมันน่าจะตื้นเกินไปนะเป็นที่ล่องแพไงเพราะงั้นผมจะไปหาตรงนู้นนี่ ตรงนู้นน่าจะมีที่ตกปลาเยอะนะครับโอ้มี โอ้ร้านค้าโอ้ร้านค้าซุ้มนะครับเป็นร้านค้าแพเพื่อนได้ปลาไหมเพื่อนได้ปลาบ้างไหม เอ้ยนี่ลุงคนนี้เขาเหมือนจะตกตรงนี้นะครับตกมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับยังไม่ไปไหนเลยนะครับ <laughs> ลุงได้ปลาไหมลุงอ้อยคำนะครับวานไปยังไกลๆ ได้ไหมรอบนี้เนี่ยรอบนี้ต้องได้เลยเราอยู่ข้างๆคนตกปลาเลยนะเฮ้ย นะ เขาเรียกว่าเปลี่ยนที่แล้วเราจะได้ปลานะครับโอ้โห สมัยเด็กเนี่ยผมชอบตกปลาเหมือนกันนะจะมีลุงผมชอบไปพาผมไปตกปลานะครับแล้วผมก็โหไปตกปลากันอะตกปลาสนุกสนานเลยคือปลามันอยู่ในทุ่งนาถูกไหมครับเมื่อก่อนอะมันมีสารเคมีไงแล้วปลามันก็อยู่ในทุ่งนาแล้วก็จับกันจับปูจับปลาสมัยนี้ไม่ค่อยมีแล้วมั้งครับบ้านผมอะมันเขาใช้สารเคมีกันแล้วนะครับก็เลยเสียดายผมก็เลยคิดว่าสมัยเมื่อก่อนเป็นอะไรที่สนุกนะครับในการจับปลาหาปลาอย่างเงี้ยโอ้โหดำวิถีภาคเหนือเลยนะครับเมื่อก่อน อ่า ได้ปลาบ้างไหมเนี่ยตกนานนั้นอ่าได้ปลามาห้าตัวแล้วครับเอ้ยนี่ปลาอะไรอ่ะผมอ่านไม่ออกอ่ะคือปลาอะไรอ่ะ มัน <laughs> คือปลาอะไรอ่ะ ร้อยแล้วครับปลาเต็มแล้วขายปลาครับปลาครับขายปลาครับผมตังค์ผมมีร้อยเจ็ดสิบสองบาทแล้วขายปลาที่นี่อืมเยี่ยมโอ้โหยี่สิบบาทถือว่าเยอะนะครับอ้าวเราขึ้นเป็นอันดับสองเลยนะครับในการตกปลาโอ้โหผมบอกเลยนักตกปลาของผมเนี่ยเทพมากอันดับสองแล้วครับทุกคนครับผมต้องไปหาสักที่หนึ่งโอ้โหขยะก็ใครทิ้งเรี่ยราดเนี่ยโอ้โหไม่เก็บกันเลยทำความสะอาดบ้างสิโอ้โห เนี่ยต้องให้ผมมาเก็บเนี่ย อืมอุ๋ย เราไม่เก็บขยะกันเลยโอ้โหลุดลกเต็มไปหมดเลยครับทุกคนครับกินแล้วก็ไม่ทิ้งของจากเซเว่นแน่ๆเลยเนี่ยใครซื้อจากเซเว่นมาเนี่ยฮะ อย่าให้รู้นะเองหรือเปล่าเนี่ยนี่ก็จะเป็นการ cast แนวใหม่ๆของผมบ้างนะครับนอกจากเกมผีเอ้ยจะยิงทำไมล่ะเฮ้ยนอกจากเกมผีนะก็จะมีเกมประมาณนี้มาให้เล่นนะครับก็ไม่รู้คนดูจะเบื่อหรือเปล่านะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะอันนี้จะเป็นอะไรเนี่ยยิงผมเนี่ยเฮ้ย ใจเย็นสิ โอ้มันเล็งผมเฮ้ยมันเล็งเฮ้ยเดี๋ยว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 ผมมาช่วยบ้านเมืองเฮ้ยยิงผมทำไมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอขายก่อนขอขายก่อนแป๊บนึง ยิงใครยิง ยิงเอออืมแช่ไปซะเฮ้ยแต่ทำไมไม่โดนแช่แข็งวะทำไมไม่โดนแช่แข็งเดี๋ยว เอ้าโอ้โหหลบหลบไม่ไม่ได้การละไม่ได้การละ เดี๋ยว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 ไอ้นุ่ม เอ้ยเดี๋ยวเป็นใครนะ ยิงไปติดติดติดคือเลยยังไงปุ๊บจึ๊บปุ๊บยิงโอ้โหไม่ไม่โดนไม่โดนจึ๊บเล็งซ้ายเล็งขวาปั๊บปั๊บนี่นัดเดียวนะครับเนี่ยนัดเดียวนัดเดียวนัดเดียวโป้งไปไปไกลๆยังไงล่ะดักยิงดักยิงดักปุ๊บยิงดักโอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะหลบได้ พอเถอะ <laughs> เหนื่อยอ่าส้มตำเหรอโอ้ส้มตำไก่ย่างเฮ้ยแล้วเหมือนโอ้หิวเลยตอนเนี้ยตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วนะครับทุกคนครับผมเริ่มหิวแล้วนะครับหมายถึงว่าเที่ยงในชีวิตจริงอะ <laughs> เอ้ยนี่ก็ยิงจังเลยเฮ้ยโอ้เราต้องการอาหารผมหิวข้าวลุง หมูปิ้งแล้วกัน หมูปิ้งหมูปิ้งหน่อย อ๋อขอซื้อหมูปิ้งต้องกินเยอะๆเอาเพิ่มมาแค่นี้เหรอ ผมซื้อหมูปิ้งมาเจ็ดไม้อะนะ กินก่อน อุ้ยกินเพิ่มพลังครับกินเพิ่มพลังก่อนต้องหลบอันนี้ด้วยเหรอ ติดตั้งอ่ากินหมูปิ้งครับคูหมูปิ้งไม้ยังใหญ่อะ <laughs> ขออนุญาตกินหมูปิ้งก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้วหิวเนี่ย ไอ้เมื่อกี้ก็ดักผมจังเลยผมลืมดูทุกคนครับว่ามีหลอดอาหารด้วยนะหลอดอาหารแล้วก็มีหลอดอุณหภูมินะครับแล้วก็หลอดพลังงานนะค่อนข้างโอเคครับมีแรงแล้วมีแรงแล้วตกปลาต่อดีกว่าเอ้ยเพื่อนตกปลาอะไรกันน่ะขอตกด้วยสิอือง้างทีนึงเฟี้ยว เอาอ๋ออยู่นี่เบ็ดอยู่นี่ ได้เยอะอืมเอาถุงขยะโอ้โหเปลี่ยนที่เถอะ <laughs> เอ้ยฝั่งนู้นเหมือนจะมีวัดอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมไปดูวัดดีกว่า อืมบอกเลยเดี๋ยวตกปลาเสร็จก่อนขอตกปลา หาตังค์ก่อนเฟี้ยว โบ๊ะเขาให้โบ๊ะเขาให้ ได้อะไรไหมได้อะไรไหมขอแม่ปลาฉลามเมกะโลดอนอ่ะ
มึงบ้าหรือเปล่า
อุ้ยตรงนี้ได้ปลาจริงทุกคนครับนี่คนนี้เป็นอาจารย์นะกันนะครับอาจารย์ในการตกปลานะครับผม อ่า <laughs> นึกนึกว่าจะมีมุกใช่ไหมล่ะไม่มีหรอก จึ๊บ เอาเอาเอา เอากดผิด ขายปลาครับขายปลาครับ อ่าเยี่ยมเลยปลาหูร้อยสี่สิบเอ็ดบาทนะครับตอนนี้เราขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งนะครับ <laughs> อันดับหนึ่งของการตกปลานะครับตอนนี้ <laughs> มีท่าผมเต้นด้วยตอนนี้บ้านทรงไทยเฮ้ยมีคาเฟ่ว้าว คาเฟ่ครับแต่คนขายอ่ะหรือว่าเพิ่งเปิดอาจจะกำลังปรับปรุงนะครับกำลังจะเปิดอะไรอย่างเงี้ยจักรยานเท่าไหร่นะผมลืมเมื่อกี้น่าจะห้าร้อยหรือเปล่า โอ้โหเก้าร้อย <laughs> ผมได้อัปเกรดถังปลานะครับให้มันเป็นเวลสองเพราะว่าส่วนใหญ่ผมคิดว่าผมน่าจะตกปลาเยอะกว่าอ่าถังขยะก็มีเวลสองด้วยนะครับเหมือนถึงเก็บไปเยอะขึ้นเงี้ยเหรอ เราลองซื้อไหมทุกคนครับเผื่อเจอขยะเราก็จะเก็บเวลสองอ่าได้แล้วครับโอ้สิบห้าชิ้นเพิ่มมาห้าชิ้นถือว่าโอเคครับมีขยะหรือเปล่าตรงนี้มีขยะหรือเปล่าโอ้โห เอาหูขยะเต็มเลยขยะเพียบเลยนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อขายผลไม้เหรอเราต้องขายผลไม้เหรอครับก็คือเก็บผลไม้แล้วก็มาขายที่นี่เหรออ๋อ อันนี้ไปได้ไหมเราซนไงเราอยากไปอ่ะว้าว โอ้ไปได้ทุกคนครับโอ้โหเหมือนทุ่งนาเลยเออนี่มันคือ feel แบบหลังบ้านเลยอ้าววัดไปไม่ได้เหรอ อืมที่ไปไม่ได้ผมคิดว่าน่าจะสร้างยังไม่เสร็จหรือเปล่าครับผมคิดว่าสร้างเสร็จเขาน่าจะให้เข้าแล้วนะครับ ว้าวโอ้โหมีเต็นท์เอ้ยมีแคมปิ้งนะครับอ๋อโอ้โหแล้วขยะเต็มเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแคมปิ้งก็ไปอย่างแต่ขยะเต็มเลยไอ้หนุ่มโอ้ไม่เก็บกันมากเลยเฮ้ยอันนี้ เอาเห็ดเหรอเห็ดเอาไปทำอะไรอ่ะเหลือไปขายเมื่อกี้นะครับไม่แน่ใจเลยนะฮะเดี๋ยวลองเก็บเห็ดไปดูเผื่อไปขายได้เออเฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอะหมูเด้งเหรอตัวอะไรอะ มามาหมูเด้ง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 แบบว่า สองดี ว้าหมูเด้งนะครับนี่ครับสำหรับใครที่อยากจะดูหมูเด้งนะครับก็สามารถมาดูในเกมได้นะครับ <laughs> เป็นหมูเด้งที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับอ่าหมูเด้งตอนนี้ผมต้องเอาถุงขยะไปขายก่อนนะครับเพราะว่าหนักตัวผมมากดูสิบห้าชิ้นน่ะ ลุงครับผมขยะมาขายครับเยี่ยมเลยไอ้หนุ่มโอ้แต่ขยะเยอะมากเลยเข้าสู่ช่วงอินเสิร์ตเก็บขยะ เมื่อกี้ครับผมไปกดผิดนะครับไปกดที่จอบมานะครับเป้าหมายคือตรงนู้นนะครับไม่รู้ว่าทำอะไรนะครับเดี๋ยวผมกินหมูปิ้งก่อนผมรู้ว่าหิว อ่ากินหมูปิ้งก่อน กินหมูปิ้งหมูปิ้ง อืมกินก่อนแอปเปิลกินได้ด้วยเหรอแต่แอปเปิลเราลองเอาไปขายดีกว่าครับเผื่อได้ตังค์นะครับอ่าเรียบร้อย เอาสวัสดีครับยายเมล็ดฟักทองเมล็ดมะเขือเทศโอ้ปลูกผักได้เหรอเอาละครับเราเอามาสักอันหนึ่งแล้วกันนะ เฮ้ยสองอันเลยดีกว่า อันนี้ด้วยอ่าขายผลไม้กดอ่าขายผลไม้นะครับได้มาสิบห้าบาทนะครับ เฮ้ยโอ้โหทุกคนครับมีตั้งแคมป์ด้วยเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับแต่ว่าวางแคมป์ไว้ตรงไหนดีอ่ะ อุ้ยผมจองตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ยข้างๆตรงนี้เลยนะครับจองเลยผมจองเลยตรงนี้คือหน้าอืม อ่า เอ้ยตอนนี้ยังครับตอนนี้ยังครับโอ้บ้านนี่คือบ้านผมสินะ ว้าวนี่คือแคมป์ผมเองนะครับอ่าเราก็จะวางเก้าอี้กันเลย วางเฉียงๆหน่อยจึ๊บเออแล้วนั่งได้ <laughs> ว้ามีการตั้งแคมป์นะครับโอเคถือว่าโอเคเลยผมจะไปปลูกฟาร์มกันแต่ระหว่างทางผมก็จะเก็บขยะไปด้วยนะครับเพื่อลดโลกร้อนนะครับนี่คือบัวรดน้ำนะครับเราต้องเราผมจะเอาตรงนี้แล้วกันเจิบหนึ่ง เจิบสองเยี่ยมเลยเยี่ยม อืมอ่าแล้วก็ปลูกแล้วก็ปลูกเมล็ดครับ หว่านลงไปเลย หว่านอีกอันนึงผมจะเอาเป็นมะเขือเทศแล้วกันนะครับอันนี้เป็นมะเขือเทศนะลองดูครับมะเขือเทศ เจิบหว่านมะเขือเทศโอ้ยเราต้องขุดอีกอีกขุดอีกหน่อยนึง ผมจะทำให้หมดเลยอันนี้จะเป็นฟักทองผมจะแบ่งโซนไว้นะครับว่าโซนตรงกลางจะเป็นมะเขือเทศนะครับโซนข้างๆก็จะเป็นฟักทองนะครับมันจะได้แบบแยกได้ง่ายกว่าอ่าเรียบร้อยครับตอนนี้ลองใช้บัวรดน้ำไหม รดน้ำ อ๋อ รดน้ำด้วยเหรออือหือชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวแล้วน้ำนี่คือเราตักจากไหนมาได้อะนั่นจากคลองได้ไหมโอ้รดน้ำไม่เหลือน้ำแล้วไม่นะ จะหาน้ำจากไหนตรงนี้เหรอเอาดำน้ำเอาน้ำมา <laughs> อ๋อ ตรงนี้หรือเปล่า เติมน้ำเลยครับอันนี้คือเติมน้ำโอ้โหเพิ่งเห็นนะครับอ้าวขอเต็มถังครับอุ้ยก็มีคนมาปลูกผักเหมือนเราเลยนะครับนี่คือเพื่อนๆเราหรือเปล่า เพื่อนปลูกผักเหมือนกันใช่ไหมล่ะอือหือโอ้ว่าปลูกเสร็จก็จะมีโอ้ มันก็โตอย่างนี้ ว้าวทุกคนครับ โอ้โหนี่คือเกม Roblox หรือหรือนี่มีทำสวนด้วยอ่าโตแล้วครับนอนโตแล้วนอนโตแล้วผมไปเติมน้ำก่อนผมเติมน้ำก่อน อ่าเรียบร้อยแล้วครับโอ้ต้นไม้นอนเต็มแล้วครับอ่าน้องก็กลายเป็นดอกแล้วก็รอการเติบโตนี่เองนะครับตกปลาต่อดีกว่าอาชีพเราคือการตกปลานะครับอ่าผมก็ยังขึ้นอันดับหนึ่งอยู่นะครับในการตกปลานะผมจะไปตกปลาเพิ่มแล้วกันนะครับ ตรงนู้นน่ะกับลุงคนนั้นน่ะผมว่าตกปลาได้เยอะ ระหว่างทางก็เก็บขยะไปด้วยครับ อ่าประมาณนี้ชึบอือหือระดับการตกปลาผมคิดว่าน่าจะได้เยอะไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับการตกปลาแห่งนี้นะ มันมีแต่ปลาหมอคางดำเหรอชิวๆไปแบบนี้ชิวๆเลย เออเออเออทางขยะ <laughs> อะไรคือห้าพันกอง <laughs> เดี๋ยวทำอะไรกันเนี่ยปึ๊บอ้าได้เร็วได้เร็วไปปลาครับอ้าวโอ้โหผมอยู่อันดับที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับตอนนี้รอบนี้มาล่องแพกันดีกว่าผมรอแพต่อไปก่อนคืออยากรู้ว่าเสพบรรยากาศล่องแพเนี่ยมันจะต่างมากน้อยแค่ไหนนะครับนี่ไงเอ้ยนี่ไงแพแพแพ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอ้ยขอหน่อยเอาดูดูการว่ายน้ำมาแล้วว้าว ยิงน้ำกันสาดน้ำกันเลยเพื่อนโอ้ ยิงอือหือสาดน้ำสาดน้ำเลยปังปังอือหือเพื่อนโอ้สาดน้ำสาดน้ำ ตกปลากันเต็มเลย <laughs> ว่าไงเพื่อนว้าวว่าไงเพื่อนอ่ะยิงหนึ่งทีเพื่อนโอ้ขับจักรยานเพื่อนทำไมต้องขับในน้ำมาเพื่อน แล้วเป็นไงบ้างผมสำหรับแมปนี้นะครับชอบกันหรือเปล่านะครับผมถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะทุกคนครับเพื่อรับการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับผมเกม Roblox map นี้นะครับแม่สรวยนี้นะครับก็เป็น map ที่ผมคิดว่าคนไทยสร้างแล้วก็เป็น map ที่มันสนุกนะครับมีอะไรหลากหลายนะว่าจะเป็นการเก็บขยะการทำสวนการตกปลาหรือหรือแม้กระทั่งการแข่งขันนะครับมันมีทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ยังมีจุดต่างๆที่เราสามารถตั้งแคมป์ได้นะไม่ว่าจะเป็นตรงที่วัดที่ผมไปสร้างเมื่อกี้ไม่ว่าจะเป็นการล่องแพอะไรอย่างเงี้ยคือมันดีนะครับก็ถ้าใครที่อยากมาเล่นแมปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ใต้คลิปนะครับก็สามารถกดลิงก์แล้วก็มาลองเล่นกันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับทุกคนครับสุขสันต์วันลอยกระทงนะครับอือหือบ๊ายบายครับผม